สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมนก็มา วันนี้ก็ข้ามไปเอาหนังฝั่งลาวมาเนาะ แล้วก็ เอาหนังมาเสร็จแล้วก็ ต้องมาตาก ก็จะมาเรียงตากให้มัน แห้งนะคะ แล้วก็ส่ง เราก็จะมาตากก่อนให้มันแห้ง นี่ค่ะ หนังก็จะสวยแบบนี้เลยนะ ส่งทั่วไทยเลยนะคะ สนใจสั่งได้เด้อ สั่งได้ทาง Facebook มนดดีลาว PDR ภาษาอังกฤษนะคะ หรือจะสั่งทาง TikTok ก็ได้ Lazada ก็ได้ Shopee ก็ได้นะคะ มนดดีออร์แกนิกนะคะ หนังสวยๆแบบนี้เลย ตรงปกเลยค่ะ อันนี้จะไปอยู่ที่น้ำหนักมันจะอยู่ โลนึงมันจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 11 เส้น บางโลก็ 9 เส้น 9 เส้นถึง 11 เส้นนะ ต่อโล เพราะหนังมันสวย อันนี้ก็ เอาหนังสดมา 20 โล แล้วก็หนังที่ เผาแล้ว 5 โล เป็น 25 โลนะวันนี้ แล้วก็ไปเอามาจากฝั่งลาว อีกวันสองวันก็ต้องได้ไปเอาอีก เพราะว่าเอามาเยอะไม่ได้ คนเดียว ต้องยกมาแค่ทีละ 20-30 โล ถ้าเอามาเยอะได้ก็อย่าเอามาเยอะๆเนี่ย แต่ว่ายกไม่ไหว มันหนักเกิน ก็จะได้แค่นี้แหละ ค่อยไปเอาบ่อยๆเอา 2-3 วันก็จะได้ไปเอาทีนึง ใครสนใจหนังสวยหนังอร่อยก็สั่งได้นะ หนังร้านมนไม่เค็มนะคะ พอดีกินเนาะ รสชาติพอดีมันไม่เค็ม จี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยเลย ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ทาง TikTok หรือว่า Facebook ได้นะคะ TikTok ชื่อร้านมนดดีออร์แกนิกนะคะ ไปค้นหาได้เลย จะมีทาง TikTok Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ เราจะมีทุกทางเลยเนาะ แล้วก็ Facebook ค้นหาชื่อมนออร์แกนิกนะคะ มนดดีออร์แกนิกก็จะขึ้นเนาะ มันก็จะขึ้นร้านมนเลย ถ้าใครสนใจอยากกินหนังอร่อยก็ สามารถไป เลือกดูเลือกซื้อได้นะคะ ถ้าใครขี้เกียจเผาก็เราก็มีหนังที่ เผาแล้วเขาแช่น้ำให้แล้วเนาะ แต่ว่าเราต้องเอาไปต้มอีก แบบนั้นก็มีเนาะ แบบนั้นก็มีขายนะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากกินเอ็นเหลือง เอ็นเหลืองก็มีนะคะ ร้านเรามีเอ็นเหลืองด้วยนะ เราก็จะมีเอ็นเหลืองตากแห้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเอ็นเหลืองตากแห้งเนาะ ไปเลือกซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือว่า TikTok ทาง Facebook นะคะ แม่ค้าก็จะขาย ก็จะมีทั้งเอ็นเหลืองแล้วก็หนังเนาะ ไปเลือกซื้อเลือกชมได้ค่ะ อันนี้ก็ สวัสดีนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ